สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนโดยได้โพสต์ข้อความว่า อีฉันมานั่งนึกๆดูว่าถึงจะมีเหตุจูงใจจากเหล็กไหลแล้ว แต่เวลาเกิดเหตุที่ซ้อนทับกับเวลาปลอดพยานของจำเลยที่หนึ่งมันเพียงพอกับการไปก่อเหตุหรือไม่ แต่ย้อนไปอ่านคำฟ้อง อีกที อีฉันร้องเชียหนักมากหุย ผูกตรงนี้อย่างที่ต้องเรียกว่าเงื่อนตายแก้ยากชิบห้อยคืองี้ค่ะ เขาประมาณว่าจำเลยรู้ว่ายามปอดและทราบดีว่าทั้งพ่อทั้งแม่ไม่อยู่บ้าน และก็รู้ดีว่าคนโตจะเล่นเน็ตเพลินบ่อยๆจึงทำให้เชื่อว่าเพื่อจะหาเหล็กไหลจึงไปนำตัวเหยื่อมาแล้วนำไปซ่อนท้ายหมู่บ้าน ซึ่งทั้งไปนำตัวมาแล้วเอาไปซ่อนเนี่ย ไม่เกินสิบห้านาที ซึ่งอีตรงที่ว่านั้นในวันที่สิบเอ็ดไม่มีใครไปหาเด็กหาย ใช้พยานชาวบ้านมาเบิกความยืนยันได้ ดังนั้นโครงเรื่องตรงนี้จึงผ่านฉลุยไปประกอบกับไปถึงวัดช้า ถ้าเทียบกับเวลาที่บอกว่าออกจากบ้าน ถ้าเราลบออกเรื่องการอาบน้ำออกไปแค่เปลี่ยนเสื้อผ้าจะทำให้มีเวลาพอที่จะก่อเหตุได้ ประกอบกับนิสัยขี้เกียจอาบน้ำเป็นทุนเดิมของจำเลย ทำให้ฝ่ายสืบสวนสอบสวนค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าลงจากสวนยางบนเขาเดินลัดสวนยางหน้าบ้านไปพักเด็กเอาไปซ่อน กลับบ้านแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้า ขับรถออกจากบ้านไปรับพระที่วัด ถึงวัดสิบโมงกว่าๆนิดหน่อยตามที่พระให้การ และพยานคนเดียวที่มีตรงไทม์ไลน์ช่วงนี้ก็คือเมีย ซึ่งกลายเป็นจำเลยที่สองไปอีกดังนั้นจึงช่วยยืนยันอะไรไม่ได้เลย จุดนี้อีกจุดที่ปนที่เป็นปมเงื่อนตายอีกปมหนึ่ง แต่มีช่องโหว่ช่องโหว่หนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ถ้าเอาแค่ผมเด็กจะวางแผนให้ลำบากทำไมฟะ อันนี้แหละที่ทนายชุดใหม่ต้องโชว์ความเก๋าเอาเองทำยังไง จะแก้ปมเงื่อนตายตรงนี้อันหนึ่งหากพยานฝ่ายโจทก์สองคนในรถวันนั้นให้การว่ามีกลิ่นน้ำกรด หยิดอย่างในรถตอนที่ไปเนี่ยฮาเลยนะคะแปลว่าจำเลยไม่ได้อาบน้ำจริงๆ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เริ่มเข้มข้นเข้ามาแล้วค่ะป้า ตอนนี้ทุกอย่างมันสามารถเป็นไปได้หมดเลยค่ะ ตายบอสทีนี้ จำเลยมีเวลามาก็เกือบหนึ่งชั่วโมง จำเลยเป็นคนนัดแม่เด็กไปวัด จี พี เอส ไม่แน่อาจจะเป็นการล่อเสือออกจากถ้ำแล้วไปขโมยลูกเสือเพราะจำเลยไปวัด จี พี เอส ช้า ยี่สิบ นาที แทบจะไม่ได้ไปด้วยซ้ำ นิทานนายโซหลอกควายสู้ไม่ได้เลยครับนิทานเรื่องนี้น่าดูมากกว่าครับ ถ้าตัดเรื่องจูงใจเรื่องแรงจูงใจทางไสยศาสตร์แรงจูงใจการแก้แค้นมีไหมคะป้า ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ความเป็นไปได้น้อยมากค่ะยิ่งช่วงนั้นจริงๆเขาถูกคอกันสองบ้านนี้ ผิดใจกับน้านาอีกสองคนมากกว่า จริงๆเรื่องเหตุจูงใจมันยากแต่ถ้าเรื่องเหล็กไหลและมีการขอเด็กไปทำพิธีมันเป็นจริงมันจะสวมเหตุจูงใจได้พอดี น่ากลัวนะคะถ้าทนายแก้ปมนี้ไม่ได้ถึงจะไม่ได้ทำก็อาจมีสิทธิ์ได้ติดคุกกันเลย เจอเด็กรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่หมวกคลุมเพื่ออะไร โกนหัวโกนคิ้วทำไม เก็บบ้าน เผาขยะเพื่ออะไร ไม่อยากจะคาดคิด ขนาดว่าจำเป็นไหมที่จะต้องลักพาตัวเด็ก เพื่อต้องการจะตัดเอาแค่เส้นผมของเด็ก เพราะเช่นนั้นลุงป้าก็แค่ขอพ่อแม่เด็ก พาเด็กไปตัดผมแล้วเก็บเส้นผมไว้ก็น่าจะง่ายกว่าไม่วุ่นวายเพราะเป็นญาติสนิทกันอยู่แล้ว หรือจะต้องการเส้นผมจากศพเด็กที่เพิ่งตายใหม่ๆเท่านั้น ถึงจะขัง อันนี้เกี่ยวกับไสยศาสตร์น่าสังเกตเช่นมีการเคี้ยวถ่านปักธูปกับหัวไม่ดื่มน้ำสาบาน คำสาบานคิดขึ้นเองกล่าวเองคนเดียว เข้าขั้นความเชื่องมงาย แบบไร้ความปราณีต่อเด็ก เห็นลุงที่ชอบร้องไห้ เวลาพูดถึงหลานที่ตาย คงเพราะรู้สึกผิดต่อเด็ก เห็นภาพติดตาที่เด็กต้องนอนทรมาน ทนหิวก่อนตาย แต่ปัจจุบันนี้แทบจะไม่เคยพูดถึงหลานเลย รวยแล้วชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ที่พระพูดใช้วิญญาณของเด็กที่มีวันเดือนปีเกิดตรงตามต้องการก็มีค่ะ จำเลยไม่ชอบอาบน้ำฮ่าฮ่าฮ่า แต่ก่อนเขาไม่ขี้เกียจนะ คนที่มีเรื่องมีความลับเก็บไว้จะเก็บกดมีทุกข์ในใจประมาณว่าซึมเศร้าพฤติกรรมบางอย่างก็เปลี่ยนเช่นไม่อาบน้ำ นอนซมตื่นสายขี้เกียจช่วงที่ไม่มีหมายจับมีแต่ข่าวลือเขายังพูดว่าไม่เครียดแต่จริงๆเขาเครียดและทุกข์มาก ยิ่งหลังๆทุกข์หนัก เราสังเกตมานานแล้วค่ะ เรื่องการตัดผมเนี่ยถ้าเกี่ยวกับไสยศาสตร์การตัดไม่น่าจะทำแบบธรรมดาได้น่าจะมีพิธีการอะไรสักอย่างตามความเชื่อ เพราะหลายๆครั้งที่ได้ยินได้อ่านมาการตัดเหล็กไหลจะใช้เส้นผมหญิงพรหมจรรย์ หรือของวิเศษอย่างอื่นหรือตัดเพื่อที่จะสะกดวิญญาณ การมาขอเด็กไปทำพิธีแสดงว่าต้องไปทำในที่เฉพาะและอาจมีอันตรายแก่เด็ก หากคนที่อยากได้น้องไปทำพิธีตอนแรกไปขอร้องแล้วได้รับการปฏิเสธ เมื่อมีโอกาสอาจจะเป็นไปได้ที่จะทำโดยไม่ให้พ่อแม่เด็กรู้ คิดต่อหากเหตุจูงใจคือเหล็กไหล แล้วอะไรคือตัวเร่งหนี้สินจากการพนันหรือไม่ ตำรวจและโจทก์คงคิดรอบด้านและตีวงแคบลงมาเรื่อยๆ จนหลักฐานมันชี้ไปที่ใครคนนั้นมากกว่าคนอื่นๆเลยต้องเอาเข้าไปเข้าเครื่องจับเท็จ หากผลการเข้าเครื่องจับเท็จออกมาไม่ดีตำรวจยิ่งสืบหนัก พฤติกรรมที่ผ่านมาย่อมชี้ให้เห็นว่าเป็นคนอย่างไร พฤติกรรมปัจจุบันแสดงให้เห็นว่าไม่ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย ตำรวจไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าคนตายแก่ใครแสดงว่าทำงานด้วยความรอบคอบรัดกุมดีรอชมการทำงานของหมอคนใหม่ ว่าจะรักษาคนไข้แบบไหนยังไง คนนับถือศาสนาพุทธจะต้องมีความเชื่อเรื่องของกรรมเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เรื่องงมงายคนทำอะไรก็ต้องรับกรรมที่ตนทำ คดีนี้เป็นคดีที่มีโทษประหารถ้าเขาเป็นจริง คนพยายามใส่ความคงปลอดภัยแต่ถ้าเขาบริสุทธิ์ เราคงได้เห็นกรรมที่คนพยายามใส่ความได้รับ ดิฉันจะรอให้กฎแห่งกรรมทำงาน ติดตามคดีนี้มาตั้งแต่แรกเริ่มที่เป็นข่าวช่วงแรกจำเลยเคยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าเอารถไปเติมลมวันที่สิบเอ็ดตอนเช้าน้องร้องตามแต่จำเลยไม่ให้ไปด้วย มาตอนหลังบอกว่าไม่ได้พูดบ้างจำวันผิดบ้างแต่คงลืมว่าเคยเล่าให้หญิงลีฟังด้วย หญิงลีย้ำว่าจำเลยพูดว่าวันที่สิบเอ็ดไปเติมลมรถ จำเลยยังร้องไห้เสียใจว่าถ้าให้น้องมาด้วยน้องคงไม่ตาย ยังมีอีกหลายเรื่องที่พูดไม่ตรงกันแต่จำเลยมี confirm หนักแน่นแล้วว่าเรื่องจริงไม่ต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง เรื่องจริงพูดล้านครั้งมันก็จะต้องเหมือนเดิมทุกครั้งได้ยินบ่หูน่ะจำเลยสเปโต คนผิดสร้างเรื่องให้ถูกอย่างไรก็ผิด คนถูกสร้างเรื่องให้ผิดอย่างไรก็ไม่ลงตัวมีช่องโหว่เต็มไปหมด จากใจคนกรีดยางเก็บขี้ยางหยอดน้ำกรดขอบอกว่าอาบน้ำต้องเป็นชั่วโมงกว่ากลิ่นจะหมดมันมีกลิ่นกลิ่นตืดจริงนะป้าอันนี้ไม่เข้าทางไหนอธิบายเรื่องความเหม็นของยาง เอฟ ซี ทนายตั้ม ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ตรงนี้เป็นจุดสำคัญแม้จะเล็กน้อยที่ทนายจำเลยต้องจดไว้ซักพยาน บนรถอีกสามคน พระยายถอนตามอกหรือคนที่วัด ว่าจำเลยหมิ่นกฎไหม ถ้าไม่หมิ่นก็เป็นข้อบ่งชี้ว่าเขาต้องอาบน้ำนาน จึงไม่มีเวลาไปลักพาเด็ก เห็นความหวังดีบ่งชี้ให้ไหมว่า ป้าชี้ให้เขาเห็นทางแล้วแต่จะผุดเหนือตมได้ไหม ไม่อวยไข่แต่ให้ข้อคิดมีความคิดให้มาหยิบไปใช้